ประมวลภาพกิจกรรมเดือนมิถุนายน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์ภานุมาศ สุยบางดำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยรัตภูมิ ปฏิบัติราชการแทนอธิการบดีมทรศรีวิชัย เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ เอ กับคณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พลชาติโชติการ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ ปฏิบัติการแทนคณบดีทำความร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาการศึกษาวิจัย และการบริการวิชาการ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทรศรีวิชัย ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสงขลา เพื่อรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้แก่ตู้อบฆ่าเชื้อสำหรับชุดป้องกันส่วนบุคคล พี พี อี อุปกรณ์ทางการแพทย์จำนวนหนึ่งเครื่อง จากโครงการการพัฒนานวัตกรรม สิ่งสนับสนุนชุมชนและสังคม ต่อสู้การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กองทุนดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ตู้อบฆ่าเชื้อหน้ากากอนามัยทางการแพทย์จำนวนหนึ่งเครื่อง และหัตถการทางการเดินหายใจสำหรับบุคลากรทางการแพทย์จำนวน สิบ ชิ้น โดยมีรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์อาวุโส นายสราวินสาคริน และรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร คุณพัฒนีแก้วนาวี เป็นผู้รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ มทรศรีวิชัยร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ภายใต้โครงการเสริมสร้างอาชีพการเกษตร สร้างรายได้เกษตรกรชาวสวนยางและปาล์มน้ำมัน ภายใต้แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมส่งเสริมการเพาะเห็ดระบบอัตโนมัติ ด้วยตู้เพาะเห็ดระบบอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการส่งมอบและถ่ายทอดนวัตกรรมตู้เพาะเห็ดดังกล่าวให้กับ แปด อำเภอในจังหวัดสงขลา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มทรศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ส่งมอบโรงอบผลิตภัณฑ์จากภาชนะกาบหมากและกระจูด ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ สามารถรับแสงได้ตลอดทั้งวัน ใช้พัดลมดูดความชื้นโดยใช้พลังงานจากชุดโซลาร์เซลล์ ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพรุควนเครงอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อใช้ในการเพิ่มคุณภาพผลผลิต โดยมีดอกเตอร์ประเสริฐนนทการอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีเป็นเจ้าของผลงาน นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มทรศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ พัฒนาเครื่องล้างขัดผิวขมิ้นสำหรับการผลิตระดับชุมชน ล้างขมิ้นได้ครั้งละ สิบ กิโลกรัม สามารถล้างขมิ้นได้เฉลี่ย สามร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง มีอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าเฉลี่ย สองจุดสี่สี่ บาทต่อชั่วโมง ซึ่งปัจจุบันได้นำไปส่งมอบเครื่องให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรตำบลถ้ำใหญ่ เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตของชุมชนต่อไป มทรศรีวิชัย จัดกิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ชุมชน โครงการพัฒนาขีดความสามารถการบริหารจัดการสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยี Smart Farming ชุมชนเกษตรสุขภาพควนลัง ภายใต้แผนงานการส่งเสริมการนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ไอ โอ ที ให้มีประสิทธิภาพและขยายผลไปสู่การเพาะปลูกพืชชนิดอื่นๆ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสุขภาพควนลัง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา นายขจรศักดิ์เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะทำงาน ลงพื้นที่สำรวจความพร้อม ณ มทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง เพื่อเปิดพื้นที่จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ หก ของจังหวัดตรัง โดยใช้อาคารห้องประชุมปัญญานุสรณ์ นอกจากนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิเกาได้นำทีมคณะทำงานและเจ้าหน้าที่พยาบาล เร่งตรวจสอบการเตรียมความพร้อมของพื้นที่ โดยมีจำนวนเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เตียง และระบบการติดตั้งกล้องวงจรปิด ห้องปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่หมอและพยาบาล รวมถึงส่วนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อมิให้เจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงาน ได้รับผลกระทบจากการดำเนินการดังกล่าว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มทรศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธรรมชุมพร้อมญาติ พร้อมด้วยอาจารย์กลิ่นสุคนนิ่มกาญจนา หัวหน้าสาขาเทคโนโลยี และอาจารย์สรานพงษ์หนูยิ้มซ้าย อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน ร่วมส่งมอบผลงานนักศึกษาสาขาเทคโนโลยี ซึ่งบูรณาการการทำงานร่วมกับนักศึกษาคณะเกษตร คิดค้นระบบอัตโนมัติแบบออนไลน์ สำหรับการควบคุมการให้แสงเพื่อการเลี้ยงสาหร่ายก้ามกุ้ง ให้กับนักศึกษาวิชาประมงคณะเกษตรศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มทรศรีวิชัย ส่งมอบโครงการวิจัยย่อย ภายใต้โครงการวิจัยการพัฒนาศักยภาพพื้นที่เมือง และโครงสร้างพื้นฐานรองรับยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะของเทศบาลนครสงขลา โดยมีนายสรัญ บิลพัฒน์ นายกเทศมนตรีนครสงขลา เป็นผู้รับมอบโครงการ ทั้งนี้การพัฒนาพื้นที่กิจกรรมสาธารณะเมือง เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับเมืองอัจฉริยะสงขลา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้เป็นเมืองที่มีการใช้เทคโนโลยีมาแก้ไข ตามความต้องการของประชาชน ภายใต้เมืองอัจฉริยะและเมืองน่าอยู่เทศบาลนครสงขลา